ฮังลูกต่อ
ไปย่างทุกกัน ไปย่างเอาลูก ไปย่าง
หม่องขายผักส่งพี่น้อง อยู่หน้าด่าน บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัส ของขายหลายคือเก่าค่ะ หน้าด่านตรวจคนเข้าเมืองพี่น้องหม่องนี้ ลูกต่อ ขายเป็นกิโลเลยค่ะ ในถุง ลูกต่อแมงแคง ข้าวต้มข้าวนมร้านนี้ ข้าวหลามก็มีมาละซาวบาท อันนี้เป็นน้ำผึ้ง
พอแล้วบอก มาเช้าพงเดียวไร เอ้ามันจะเจือเนี่ยนี่น้อย มื้อนั้นก็เน่าท้องหน่วย
สิจงไปไว้ห่อนห่อนมือ
บรรยากาศตอนเช้าเช้าวันพฤหัสพี่น้องมื้อนี้
บอกว่าพักนี่นะก็บ่เห็น
หน่อไม้ไล่
ในหมูดำเรื่อยขายในถุงละร้อย
มื้อนี้ของขายบ่ค่อยหลายค่ะ แต่ก็ยังพอมีแม่ค้าเอามาขายอยู่
แปดสิบบาท
อืมปูปูยังอะคะแม่
ปูแดงปูแดง
โอ้ปูภูเขาขายจังไดนะแม่
กิโลละแปดสิบ
โอ้โลร้อยแปดสิบอ่าปูภูเขา
กินได้เช้า
ตัวใหญ่ๆเลย
ยังแต่บอนยังบอนนั้นสองบอนรวมมัน มันคือตัวใหญ่แท้ ตัวใหญ่ดิ กระปู กระปูใหญ่ น้ำลายเลย
อันนี้ปูนา
มันได้ได้ดี ยันมันลอยไปเด้อจ้ะลอยไปนะอร่อยอารมณ์เขาพอดีแล้ว
เอียน ปูนายังเป็นอยู่เลย
ร้อยร้อยเก้าบาท เอออันนี้ รถไถรถกว่า
หอยจูบปลากด
เพราะเขาไปใส่ถุงขาย
ปลากดไปแห้ง อันนี้น่องควายพี่น้อง สดๆเลยค่ะ เอียนปลารสร้านนี้ ลูกต่อ
จ้าเอาอะไรช่วยวันนี้
ปลากดปลาเสื่อมปลาเสื่อมกล่องจักบาทอ่ะพี่
ร้อย
โอ้
ซื้อซอยนี่ปลานอนก็ได้ แถมให้พร้อมมาไหม ปูนะ
อืม
มักกองไหนบ้างไหม
ไข่เป็ด อืมปูนา ร้านนี้จะเป็นพวกปลาในปลาตองพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัส อันนี้ด้วงมะพร้าว มันเป็นอยู่เลย จีนโล น่องควาย
แต่ต้องเอามีลาก
ตั๊กแตนแมงแคง พวงจักบาทนะแม่
พวงละซาวสามพวงห้าสิบ้เฮ็ดเองได้ดิแซ่บ
โอ โอ้พวงละซาวสามพวงห้าสิบ
มันอ่อนแบบซุปเปอร์ต่ำไปโคก
อืม
บ้าเกลือจริง
ขายให้ในเด้อทั้งรูปนะ
อืมกอยก็มีขายถุงละซาวบาท น้ำมันพาก็มีขายพี่น้องร้านนี้ สมุนไพร
มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรนะมันบ่ได้ปั้น มันคือของเขาเขาให้
อืม อ่าจานจักบาทนะเอ้ย จ้า
สี่สิบสามจานร้อยจ้ะ
โอ้จานละสี่สิบบาท สามจานร้อย
มันเป็นคือข้าวข้าวหน้านี่ข้าวคืนน้ำนะ
จานใหญ่ๆเลย
มันข้าวคืนน้ำอันนี้ค่ะ เออ ข้าวบ้านนั่นแหละข้าวบกคืนน้ำของเจ้าเจ้าพกคำเขา
อืมไข่มดแดงก็มี
ลูกว่าจะ
อืมปลา อืมกล่องจักบาทนะแม่ ฮะ สิบบาท โอ
เยี่ยน้เท่าไรปลาไหล
อืมกล่องละสิบบาทกล่องใหญ่ๆเลย
ห้าสิบ
อืม
ห้าสิบอย่าง โอ้ยเจ้าก็ได้นะ
เฮ็ดแล้วเรียบร้อยก็มีพี่น้อง
ปลาเด้อปลาเด้อ
อืม อ่ากล่องจักบาทนี่นะแม่
กองละซาว
โอ้ซาวบาท
สามกองกับตัวนั่นนะฮะ
อืม อืมกล่องละสี่สิบปลาอย่างอะคะ
ปลาขาว
โอ้ปลาขาวกล่องละสี่สิบ
สี่สิบบาท
อืม
สี่สิบก็ปลาจ้า
ปลาคอเห็ดแล้วเรียบร้อย
ไปก่อนมางานโชว์จ้าโอ้มาสี่
เป็นแล้วจ้า
อืมหน่อไม้ลายปอกใหม่ๆเลยพี่น้อง
อันนี้ราคาให้คนกันเอง
กิโล อืมหวายก็มีขายมาใหญ่ๆเลยค่ะ
ที่รอกองละบาทที่รอนะ
อืมปูนา ด้วงมะพร้าวอีกแล้วพี่น้อง เป็นๆเลย อ่าจานจักบาทอะเอ้ย โอ้จานละห้าสิบ
เออยังอยู่กับอะไรปิ้น เพราะว่าเจ้าเบานะไหน
กิโล กระด้วงมะพร้าว ถั่ว กำละสิบบาท
วันรับโชคกันไหมครับรวย
อืมดอกดิน อืม หลายขนาดเลยค่ะพี่น้อง ขายจากไหนอะคะแม่
โลหกสิบค่ะ
อ๋อ อ๋อโลสี่สิบ
ไม่เอาแล้วแม่เลย ไม่เอาแล้วจ้า
ปลาอย่างนะคะแม่
ปลาบึกค่ะปลาบึก
อ๋อปลาบึกโลละสี่สิบอันนี้ อันนี้สี่สิบอันนี้หกสิบ
โล
โอ้ยหลายขนาดเลย
เอาแล้ว
กว่าอันละสามสิบห้าบาท ข้าวเหมางามๆเลยพี่น้อง
แม่บินยังบ่มา
ร้านนี้ขายปลาแดกแม่เอาปลาแดกสองถุงเด้อเดี๋ยวมาเอา ปลาแดกเราแซ่บ ปลาส้ม
น้ำกินนี่ขวดนึงนะ
ปลาด้วยค่ะ
ปลานิล ปลาเพาะยังเป็นอยู่เลย ไข่ปลา ปลายอนปลาตองปลาเพาะ ปลากดลาน บรรยากาศตอนเช้าค่ะตลาดนัดที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมพี่น้อง บรรยากาศเมื่อนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัสค่ะ
พักยัง พักฟังบ่เนี่ย
เป็นโรคกระดูกทับเส้น แล้วก็ปวดในเส้นได้
มาเที่ยวมาเบิ่งกันได้เลยจ้าตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง
เจ็บเป็นปวดสันหลัง